สวัสดีค่ะ ครัวแม่ Channel วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำ ปลาปิ่นแก้วผัดเผ็ดค่ะ ส่วนผสมก็จะมี ปลาปิ่นแก้วนะคะ เป็นปลาตระกูลปลาดุกทะเล เครื่อง แกงปักใต้นะคะ เครื่องผัดเผ็ดแกงปักใต้นะคะ มะเขือพวง แล้วก็พริกไทยสด พริกไทยอ่อนนะคะ ใบกะเพรา น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีก นะคะ ปลาปิ่นแก้วเป็นปลาที่อร่อยมากเลยค่ะนะคะ ไปตลาดเห็นคนมุงมุงดู เอ๊ะ เขามุงดูอะไร อ๋อ ไปดูปลาปิ่นแก้วกันนี่เองนะคะ คนที่ไปซื้อบอกว่าเนื้ออร่อยมากนะคะ ที่บ้านพ่อแม่เขาชอบมาก มาทุกทีเขาจะต้องซื้อทุกที แต่เป็นปลาที่หาซื้อยากมากเลยนะคะ ปลาปิ่นแก้วเนี่ย นะคะ ถ้าบางท่านอยากจะรู้ข้อมูลปลาปิ่นแก้วว่าเป็นปลาดุกทะเลหรือเปล่าอะไรเนี้ย ก็เข้าไปดูนะคะ ข้อมูล เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็น้ำปลาซอสปรุงรส แล้วก็หัวกะทินะคะ ก็ใส่ตามสมควรนะคะ ชิมรสเอานะคะ ชอบรสแบบไหนนะคะ ผัดเผ็ดนี้ก็จะให้มีออกหวานนิดหน่อยนะคะ เครื่องแกงวันนี้เนี่ยแม่ใช้วิธีใช้ปั่นเอาค่ะ ส่วนมะเขือพวงก็แช่น้ำเกลือเพื่อที่จะให้มะเขือพวงไม่ดำนะคะ ใบมะกรูดฉีกใช้ใบแก่ๆหน่อยหอมหน่อย พริกนี้ใส่เพื่อความสวยงาม ใบกะเพรานี้ก็เป็นใบกะเพราแดงปลูกเองค่ะที่บ้านค่ะ น้ำตาลก็มากน้อยตามชอบค่ะนะคะ ค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปสองช้อนโต๊ะตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะคะ พริกแกงเผ็ดปักใต้ผัดให้หอมซะก่อนนะคะ ใช้ไฟให้แรงสักนิดนึงนะคะ กลิ่นจะได้หอมๆหน่อยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหอมค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเครื่องแกงของเราจะหอม ต้องผัดเร็วๆนะคะ เพราะว่าแม่ใช้ไฟแรงกลัวมันจะไหม้ ตามด้วยหัวกะทิ อ่า แล้วก็ผัดต่อไป เครื่องแกงจะได้นัวๆหน่อยนะคะ อ่า ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ พอผัดไปเรื่อยๆ น้ำกะทิเริ่มแห้ง เราก็ใส่น้ำลงไป น้ำนี้ก็คือน้ำที่เราล้างเครื่องบดเครื่องแกงนะคะ จะออกเหลืองๆ ก็ผัดไปเรื่อยๆ นะ จะเห็นว่ากะทิเริ่มแตกมันแล้ว เราก็จะเติมกะทิเพิ่มไปอีกค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ถึงขั้นตอนที่เราจะปรุงรสนะคะ เราจะใส่ปลาทีหลังนะคะ เพราะถ้าเราใส่ปลาลงไปเลยเนี่ย ปลาจะเละ กว่าเราจะปรุงรส กว่าเราจะใส่มะเขือพวง ปลาจะเละซะหมด เพราะนั้นเราก็จะปรุงนะคะ ปรุงรสให้อร่อยซะก่อนเลย ทุกอย่าง แล้วเราถึงจะใส่ปลาทีหลังค่ะ ใส่ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ไปให้หมดประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดผัดนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดู ว่ารสชาติดีแล้วยัง เริ่มหอมแล้วค่ะ ชิมดู อืม อร่อย รสชาติกำลังดีเลยค่ะ ใส่มะเขือพวง ใส่มะเขือพวงก่อนเลย เพราะมะเขือพวงเนี่ย มันจะสุกช้าหน่อย ตามด้วยใบมะกรูดฉีก พริกไทยอ่อน แล้วก็ พริก ใส่ลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็ รอให้มะเขือพวงสุกนะคะ ชอบ เปื่อยชอบ แข็งแค่ไหนก็ ลองดูนะคะ บางคนก็ไม่ชอบเปื่อย เพราะว่าจะเละ นะคะ บางคนก็ไม่ชอบแข็ง เพราะว่ามันไม่เข้ากันไม่อร่อย ก็แล้วแต่ตามชอบค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยค่ะ แม่จะเริ่มหิวข้าวแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูว่ามะเขือพวงของเราสุกแล้วยัง ชิมดูเลยดีกว่า อืม น่าจะได้แล้ว แม่ว่า แม่ชอบประมาณนี้อะค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆอีกสักหน่อยให้กะทิแตกมัน นะคะ น่าทานดี เวลาเราผัดกับข้าวเนี่ยเราควรจะใช้ไฟแรงนะคะ กับข้าวจะหอมอร่อยนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่ปลาแล้วค่ะ เร่งไฟให้แรงนะคะ แล้วใส่ปลา จะได้ไม่คาว เห็นไหมคะ เนื้อปลาปิ่นแก้วอ่ะ เป็นสีชมพูน่าทานมากเลยค่ะ เนื้อปลาเขา อ่า ใส่ลงไป ถ้าใครมีความรู้สึกว่าน้ำจะแห้งไป ก็ให้เติมน้ำได้ แต่ว่าเวลาเติมเนี่ยให้เติมทีละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เร่งไฟให้แรง แล้วก็เติมขอบกระทะนะคะ อย่าเติมตรงกลางนะคะ ปลาจะเหม็นคาวเลยค่ะ บางทีเรากะไม่ถูกนะคะ ทีนี้เราก็รอให้ปลาสุก อ่า ผัดสักหน่อย เราผัดได้นะคะ เพราะว่าเนื้อปลาปิ่นแก้วเนี่ย เนื้อจะไม่เละไม่ยุ่ยค่ะ สามารถผัดได้ปลาดุกทะเลเนี่ย บางคนเนี่ยเขาผัดปลาปิ่นแก้วนะคะ ตัวหนึ่งอ่ะเขาหั่นแค่สี่ท่อนเองค่ะ ก็ดูน่าทานนะคะ แต่แม่ว่ามันใหญ่ไปแม่ก็เลยหั่นชิ้นเล็กหน่อย เกือบจะได้แล้วนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ รอให้ปลาสุกซะหน่อยดูสิเนื้อปลาน่าทานมากเลยค่ะ เนื้อจะเนื้อเด้งด้วยนะคะ ปลาเนี้ย มันไม่แข็งจนเกินไปแล้วมันก็ไม่เนื้อเละจนเกินไป ถ้าเป็นปลาดุกทะเลธรรมดาเนี่ย เนื้อจะแข็งเกินไปไม่อร่อยค่ะ ด้านๆ แต่ปลาปิ่นแก้วนะตามความรู้สึกของแม่เนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นปลาดุกท้องนาผสมกับปลาดุกทะเล มันจะอยู่ตรงกลางๆ เนื้อมันจะประมาณนั้นนะคะ อร่อยมากค่ะ ใส่ใบกะเพรา เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว อ่า ทีนี้แม่ปิดไฟเลย เพราะว่าแม่ไม่ชอบใบกะเพราที่มันดำๆนะคะ เอาแค่ใบกะเพราสลดก็พอค่ะ โอเค ปลาปิ่นแก้วของเราผัดเผ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สีสันน่าทานนะคะ แม่ก็หิวข้าวเลยค่ะ
ขอบคุณ
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สีสันสวยงามน่าทานมากนะคะ ดูแล้วเป็นยังไงหิวข้าวเลยไหมคะ นะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ